สวัสดีจ้าทุกคนพูดพูดเบาๆแล้วกันนะเกรงใจคนอื่นสวัสดีจ้าอ๋อขอบใจมากช่างแต่งหน้าอยู่นี่เลยสวัสดีค่ะทุกคนเอ่อยังไงดีอ่ะเป็นการรวมพลมีใครอยากคุยอะไรไหม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปดูคอนเสิร์ตกี่รอบกันดีห้ารอบอืมลางานได้วันเดียวเหรออ๋อโอเคได้ได้ไปวันไหนอ่ะอยากไปวันไหนอ๋อจะบอกว่าสองวันมันไม่เหมือนกันนะจริงสองวันมันไม่เหมือนกันนะขอคาถากดบัตรพูดInkWaruntornสามรอบอะไรนะไม่ต้องสาธุInkWaruntorn InkWaruntorn InkWaruntorn อย่างนี้เออสามรอบขอให้กดบัตรได้ที่ที่อยากได้กันทุกคนนะคะอยากได้ที่เขียนว่า stage เออเอาแล้วพี่อยู่ไหนอะพี่พี่ลงไปนั่งข้างล่างอ๋อได้ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูแย่งไมค์พี่ไปเลยแล้ววันไหนละโอเค <laughs> เฮ้ยฉันจะกลับมาเป็นนักร้องแล้วนะพวกเธอดีใจปะเหนื่อยมากเลยโอ้ผอมลงเลยอะผอมลงปะเฮ้ยจริงเปล่าโซะปะโซะเลยโซะอะไรค่ะแก้มหายหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นก็กลับมา กลับมากินเหมือนเดิมมันมาแน่นอนเออ spoil guest ในคอนเหรอคือแบบมีคนเคยมาพิมพ์พิมพ์อ่ะมันมีคนนั้นจริงอ่ะแต่คนที่แบบเคยแบบ quote tweet อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีคนเหล่านั้นจริงอ่ะรอรอดูได้อ่ะฮะไม่ไม่แน่ใจอ่ะก็อยากให้พี่เขามาเหมือนกันอุ๊ยไม่บอกไม่รู้อย่าล้วงความลับเขาเราสายตาเราไม่เก่ง อะไรนะคะ เราไปคอนเสิร์ตเราน่าจะเราน่าจะไปวันเดียวนะ ใช่ <laughs> เราน่าจะไปวันเดียวแต่ยังคิดไม่ออกจะไปวันไหนเดี๋ยวดูก่อนว่าว่างวันไหน ไปไปสองวัน <laughs> โอ๊ย ไปสองวันสิ ขึ้นเวทีวันไหน ขึ้นวันนั้นเลย <laughs> บงบงเป็นไง สบายดีไหม ค่ะ อะไรนะ อ๋อขอบคุณค่ะบงบงตามพี่อิงมากี่ปีแล้ว ตั้งแต่ซีรีส์ไวช็อปโอ้โห สิบเจ็ดปี โอ้โห สวัสดีจ้า เคยมาด้วยเหรอ อะไรนะ มีใครพูดอะไรไหม สวัสดีจ้าเอาสวัสดีจ้าเอาวันนี้ไม่พูดอะไรเลยอะทำไมอะอยู่ไกลเหรอ อัลบั้มจะปล่อยเมื่อไหร่ อัลบั้มจะปล่อยก่อนน่าจะก่อนคอนเสิร์ตค่ะใช่ใช่รอติดตามได้เลยเมื่อกี้มีหลุดไปแล้วนิดนึง ตามนั้นเลย หวานปะ หวานแบบไหนแบบย่าหวานหรือแบบน้ำตาลเทียมน้ำตาลอืม พี่พูดออกมาไม่ได้ <laughs> แบบหวานแบบย่าหวาน มีใครดูรายการที่ไปออกกับเฟยกับพี่เตมาปะ ดูยัง ยังไม่ได้แชร์เลยอันนี้แชร์มาเมื่อคืนนี่ จำได้ อะไรนะ อ๋อจ้ะ <laughs> ให้ตอบว่าอะไรดี นอนตีห้าเมื่อคืนทำไมหนูไม่นอนอ่ะ กลัวอ้าวกลัวผีเหรอเพราะพี่เล่าเหรอ เออไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรหรอก อะไรนะ เล่าใหม่ได้ไหม เล่าใหม่ว่าเล่าผีเล่าเรื่องผีใหม่ โอ้โห มันจะยาวนะ อ๋อโอเค อะไรนะ จริงไหมเนี่ย บ้า แหมเงียบเลยนะวันเนี้ย แกงเนี้ย เคย ที่ช่วงที่ปวดคอบาไหล่ไงเยอะๆอะช่วงที่แบบเราเข้าบ้านหมุนอะเคยเห็นว่าที่มันมีจดหมายของค่ายล่อนออกไปอะเออช่วงนั้นแหละ อืมอันนี้มันก็เป็นความเชื่อเนาะแบบคนเราก็คิดว่าน่าจะพักผ่อนน้อยแต่ว่า อีกอันหนึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะมีคนแบบ ตามอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอออะไรนะ โอ๊ยเจ็บไหล่ หายแล้วหายแล้ว เออ <laughs> กลัวจริงนะ อ๋อขอบคุณค่ะ กลัวกลัว หัวใจ หูแมว ทุกคนเงียบ อ๋อ ขอขอขอได้อร่อยหน่อย ทุกคนเงียบทีละคนทีละคนแล้วเลยนะ คนนี้หูแมว คนนี้หัวใจ ขอไปแล้ว เมื่อกี้หามาด้วย เห็นป่ะเออ คอนเสิร์ตเหรอคะสิบชั่วโมง โอเคไหม เดี๋ยวเตรียมหมอนกับผ้าห่มกันมาเลยนะ อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวมาซื้อหน้างานได้ เออ
แจกอีกเปล่า
ยังไม่รู้ <laughs> กำลังอยู่ในขั้นตอน ออกแบบ เออ อยากอยากอยากได้อะไรกันบ้างอ่ะ เอออยากได้อะไรกันบ้างอ่ะ อ่ะเสื้อเสื้ออะไรอีก กระเป๋าผ้า อะไรนะ ฮะ ผ้าห่ม ร่ม อ๋อ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ร่ม เสื้อกันฝน ผ้าปูที่นอน หมอนอ่าหมอนผ้าห่ม ยกแบบของใน เอ็ม วี มาขายเลยอะนะ อ๋อ งั้นเราไปจัดที่นั่นกันไหม อ๋อ โอเค ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว list ไว้เลย สิ่งที่อยากได้ มีอะไรอีกที่แบบแปลกๆไหมเออแบบยังไม่เคยทำ art toy กล่องจุ่มเหรออุ้ย เคยคิดนะอยากทำแต่ว่ากลัวไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะ มีเหรอ อยากได้ frame card แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อขอโทษ แก่มั้ง อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เป็นแบบนี้เหรอ อ๋อ เป็นแบบนี้ แบบห้อยๆ เป็นรูปเราเหรอ อ๋อ คือมันต้องใส่กรอบอย่างนี้ให้ป่ะ หรือว่าไม่ต้อง ทำเป็นแผ่นๆเนาะ โอ้ยยูแก่มากเลยอ่ะ ไม่รู้จัก frame card คืออะไรอ่ะ แล้วมันต้องจุ่มเหรอ ต้องจุ่มปะ อ๋อ โอเค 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 อ่ะ จด จดนะทีมงานจด จดยังทีมงาน ฝากจดหน่อย กล่องจุ่ม frame card frame card เห็นปะ รุ่นเดียวกัน มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม กิฟตอบกิฟตอบ ที่ใส่บัตรพนักงาน เออ เคยคิดจะทำนะ แต่ว่ากลัวคนไม่อินอ่ะ เอาเหรอเหมือนกันเหรอ
เฟรมการ์ดก็อันเดียวกัน
อ๋อ ใบลา ขายใบลา ใบลาเฉยๆจะไม่ใช่ใบลาออกเนาะ ใบลา โอเค อ๋อ โอเค ใบขอลา ผ้ายัน ผ้ายันเลย อาจารย์ไหนดีอะอาจารย์อิง แททู แททูแบบแปะทุกคนต้องแปะเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วโชว์ไว้เราเป็น friendship อย่างเงี้ยเหรอ ป้ายทะเบียนรถ ขอป้ายทะเบียนรถ กรอบ โอเค ตอนนี้เริ่มจะเป็นแบบ มินิมาร์ทย่อมๆละ คอนเสิร์ตนี้ ตะเกียบเลย ขายหมูกระทะด้วย จ๋า มีใครอะไรคะ อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ วันนี้วัน มีวันอะไรวันจันทร์ปะ อืม ก็ใช่แหละ ขอบปะขอบ อะไรนะ เหยินเลยเนี่ย ที่เออ
อยากอยากให้ทำ master เพลงเหงาเหงาเวอร์ชันโฟร์ควีน
มาฮะ
อยากให้ทำ master เพลงเหงาเหงาเวอร์ชันโฟร์ควีน
หมายถึงว่ากลับไปเอาเวอร์ชันที่เล่นมาทำ
มันแบบเหมาะกับคริสต์มาสมากเลย
อ๋อแต่มีนะเหงาเงาเวอร์ชันคริสต์มาสอะในในช่องอิงอะ อยากได้แบบอยากอยากได้อันนั้นเลยโอเคเดี๋ยวติดต่อทีมงานโฟร์ควีนเลยนะคะ เออนั่นดิอิงก็ยังไม่ได้ฟังเลย อิงยังไม่ได้ร้องอีกเลย เก็บเอาใจฝากเอาไว้เหรอจำได้จำได้ แต่ว่า รอฟัง เมื่อไหร่อ่ะ นั่นดิพี่ก็อยากรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน Move on อ๋ออยากฟังที่ Move on อ๋อไปกันปะ อ่ะทีมงานจดไว้แล้วกันเนาะ เขาอยากฟังเพลงโฟร์ควีนเก็บเอาใจฝากเอาไว้อ่ะ เออ ลืมกันหมดแล้วตอนเนี้ย จ๋า นี่ก็ส่งจูบอยู่นั่นแหละ ประกาศผลมหาลัยแล้วเหรอ จริงเหรอโอ้ยสู้ๆนะ ขอให้สอบเข้าคณะที่อยากเข้าได้ ถ้าเข้าได้ เดี๋ยวให้ก่อนหนึ่งที เออมาบอกนะเออโอเค จ้ะ ครบครบค่ะครบค่ะ จริงๆก็ list ออกมาแหละครบครบ ใช่เป็นเพลงของอิงนะแบบครบ อะไรนะ แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อ ร้องเลย พูดยังเสียงเบาอยู่ เกรงใจเขา ไปไหนกันต่อกินข้าวปะ คิดถึงมากแทบจะไม่ใช่นักร้องแล้วเนี่ยที่สามเดือนที่ผ่านมา อะไรนะ อยากฟังเพลงไม่ไว้ใจ เคยบอกไปแล้วว่าอืม อืม อ๋อ เพลงเขาดังมากเลยเนาะ ลิขสิทธิ์ อืมพี่กิ๊กร้องได้ฟังปะ พี่กิ๊กสวยป่ะพี่กิ๊กสวยป่ะวันเนี้ย อะไร ดู เอ็ม วี คนละกี่รอบ เอ็ม วี เนี้ย โอ้ดูหลายรอบหน่อยดิโอ้ ดูทุกวันเก่งมากตอนนี้เท่าไหร่ละ สองล้านเก้า เราไปลองที่คอนแล้ว ยากมากเลยอ่ะเพลงเนี้ยร้องสดอ่ะ แต่งเพลงโดยพี่ร้องไห้โดยหนู แล้วยังไงต่อ ประกาศผัง เอ่อ ช่วยด้วย เร็วๆนี้สุดๆอะเร็วๆมากๆเลยอะ ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้เพิ่งปล่อย เค วี ไปไปแชร์ให้หน่อยได้ไหม แชร์ให้เยอะๆเลยนะ ทุกช่องทางเลยนะ จองบัตรวันที่หกเดือนหกนะคะ สิบโมง ถ้าทุกถ้าบัตรยังไม่โซเอาจะไม่อาบน้ำ เป็นอย่างนั้นทุกคนเลยจริงๆ พี่กิ๊กบอกอาบเหอะขอร้อง อ่ะ ถ่ายรูปรวมหน่อยได้ไหมจ๊ะทุกคน โอเคมา ฮะ รอรอคุยต่อได้คุยต่อได้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ทำทุกคนชูเลขสิบได้ปะเลขสิบเลขสิบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะข้างบน อะไรนะ เลิกขำหน้าเฟยยังอืม ยัง
พร้อมนะครับมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะอ๋ออันนี้ด้วย หนึ่งสองสาม เอาวิดีโอบ๊ายบาย เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะเอาทุกคนร่าเริงหน่อยร่าเริงแบบร่าเริงกว่าปกติเออนะ ฮะ พี่กิ๊กบอกให้พูดชื่อคอนเสิร์ตพร้อมกัน โอ้โห ได้ป่ะทำได้ป่ะเออ อ่ะพูดว่าสิบปีว่าไม่เท่าตาเห็นนะหนึ่งสองสาม ภูมิใจอะเก่ง ที่ทีมงานยังพูดผิดพูดถูกอยู่เลยตอนแรก โอเค นะอ่องนะอ่อง
เดือนหน้างานเยอะไหมครับ
เดือนหน้างานเยอะไหมเยอะนะเยอะป่ะ เดือนหน้าเดือนถัดไปใช่มีมี กลับมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วจ้ะ อะไรนะ มีตรงกับวันจันทร์ไหม ไม่รู้อะอ่ะพี่กิ๊กกางคิวมาให้ทุกคนดูก่อนเลย รอเล่น รอดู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  เจอกันนะคะเจอกันพัทยา มาฝากใจ ซ้อมร้องเพลงฝากใจกันด้วยนะนะ อ๋อขอบคุณค่ะ ร้องสดเหรอ มาร้องด้วยกันไหมอะเขินนะ มันเป็นการเขินอยู่ อันนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตนะคะเป็นการรวมพลนะคะทุกคน <laughs> คนนะคะเขางงหมดแล้วนะ ร้องได้ป่ะ ได้แหละ ฝากใจฉันไว้ ที่ เธอ ฝากให้เธอช่วยดูแล ฉันไม่อ้อนวอนอะไรทำมากมาย แค่ช่วยอยู่กับฉันตลอดไปไม่กล้าร้องดังอ่ะฝากใจฉันไว้ ที่ เธอ ฝากให้เธอช่วยดูแล ขอเธอไม่ลืมขอให้เธอจดจำไว้จากนี้ หัวใจฉันอยู่ที่เธอแล้วเบามากเราให้กระซิบ โอเคผู้จัดการตามละ เจอกันนะทุกคนขอบคุณมากที่มาในวันนี้นะคะ อย่าลืมไปกินข้าวกันนะคะ อ๋อ ห้า แอค เอ่อ สิบก่อนละกันสิบ
ท่าสอง โอเคค่ะอ่ะเปลี่ยนท่าสาม ท่าสามเหมือนท่าสองเลย ท่าสาม หมุนซ้าย ข้างบนด้วยหนึ่งทีหนึ่งสองสามแชะ โอเคท่าสี่เออสี่ไปยังอ่ะสี่ไปแล้ว สี่ละ อ่ะท่าสุดท้ายแก้มส้มเอ้ยไม่ใช่แก้มส้มแก้มส้ม แก้มส้ม โอเค อิงเจบอย เออ โอเค โอเค ได้เลย
เจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ เราทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดบัตรนะเธอ เราเจอนะบ๊ายบาย เองหน้าจอมันมีขึ้น บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะเจอกันนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องนิวสวัสดีค่ะจำได้